สบายดีมือนี้สิมาแเล็กแบ่งปันสิมีแนวคิดในการเว้าถึงการเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศซึ่งภายๆัยก็สามารถเริ่มต้นได้ส่วนตัวเองเคยเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว18ปีคิดว่า ภาษาอังกฤษสามารถวางแผนในการเรียนด้วยด้วยส่วนตัวซึ่งมีหลากหลายวิธีงั้นในคลิปนี้เอิ้นว่าในคลิปที่7จะมาเมาถึงการที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวตัวเองวิธีใดในช่องทางใดเด้อ ในระดับเริ่มต้นจนฮอดอขั้นสูงซึ่งในคลิปต่อไปในคลิปที่ที่8จะมาเว้าถึงการที่เราจะเฮียนเริ่มต้นแบบใดและสำหรับในระดับกลางเราก็สามารถวางแผนเฮียนโดยตัวเองได้ หลายหลายคนอาจจะพบปัญหาที่ว่าเรียนภาษาอังกฤษแล้วการพัฒนาคำศัพท์บทสมาร์จื่อจำและบทสมาร์ขยายคำศัพท์หลากหลายขึ้นกว่าเกาได้อันนี้สิมาแนะนำมีมีแผนส่วนมีแผนมีวิธีการส่วนตัวแนวใดที่จะเรียน ด้วยตัวเองอยู่ใส่ก็ได้อยู่บ้านอยู่เงินก็นได้สิมีวิธีการใดๆในคลิปต่อไปซึ่งถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็สามารถติดตามได้ในคลิปที่8โดยจะติดต่อทางกดทาง YouTube Studio ข้าพเจ้านี้นได้ หรือว่าครับเจ้าจะมีเฟซลิงอยู่ในข้างรุ่มและจะมีเปินว่าหลายอยู่ข้างรุ่มสามารถเช็คมหาไดเพื่อว่าให้จะจะพรมที่จะปรึกษาเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทาขงของผู้ภาษาอังกฤษเขาก็สามารถค้นข้อมูลได้หลายอย่าง ซึ่งอาจจะเหมาะแก่หลายอาชีพในคลิปต่อๆไปครับเจ้าจะเอาส่วนตัวจะมาเ้าเทิงองนจะะเ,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 เียนแบบใดวิธีที่ปฏิบัติได้เลยและก็จะวางเป้า,ปาหมายในใดในการเอินว่าปรปับปรุงภาษาอังกฤษของตัวเองให้ให้มันดีขึ้นกว่าเก่า หลายท่านอาจจะคิดว่าเรียนภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าข้าพเจ้าส่วนตัวเรียนมาแล้ว17ปีถือว่าก็ยังเรียนทุกมืออยู่ก็บ,บ่ทันู้หลายแต่ว่าสิ่เอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันเพื่อที่ท่านใดกําลังเริ่มต้นหรือเริ่มต้นแล้วแต่ว่าเ <c oughs> ้าสิยกสูงระดับภาษาอังกฤษขึ้นด้วยตัวเองแนวใด โดยที่เราจะมีแผนการเยียนด้วยตัวเองในคลิปวิดีโอต่อๆหน้า <c oughs> ครับเจ้าจะส่วนตัวจะเอาเอาบทเรียนมาโซหรือจะอาจเป็นวิดีโอมาสาธิตเพื่อให้คิดว่าผู้ผู้ฟังผู้สมสามารถเอาไปปฏิบัติได้แบบง่ายๆนะชือว่า การเขียนภาษาอังกฤษถือว่าเป็นการเพื่อว่าเฮาสีสื่อสารแนวใดเนาะและ้วเฮาสิได้เหียนฮูสิ่งอื่นไปพร้พอมๆกันเนาะเพราะว่าคําศัพท์ภาษาอังกฤษนะถึงว่าเฮาเฮ็ดเบียกอยู่ในฝ่ายเดียวแต่ว่าเฮาจาเป็นต้องฮูฝ่ายอื่นซึ่งมีมีหลายคําศัพท์เทคนิค ละก็มีหลายคำศัพท์ที่ว่าเฮาจําเป็นตรงใดสาเพื่อว่าสิค้นหาข้อมูลหลายๆอย่างอบว่าจะเป็นยกตัวอย่างว่าเฮามีปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขวิดีโอเฮาสิสมมารถรโชคูอ,อย่ใส่เฮาก็พิมพ์ลง YouTube ฉะนั้นส่วนหลายกับพิมพ์เป็นภาษาไทยกับ ภาษาอังกฤษบอกว่าเขาจะเป็นนักเรียนบอกว่าเขาจะเป็นพันจะเฮ็ดเวียกแต่ว่าเขากา็บางครั้งเขาก็ากมูสิ่งใหม่ๆฉะนั้นในในบทตัวๆไปเขาจึงจะวางแผนจะจะจะไดเอินว่าถ่ายคลิปมาเฮ็ดเป็นวิดีโอเพื่อว่าเขาจะเป็นแนวทางไปไปขยายวิธี เงยนด้วยตัวเองได้ซึ่งว่าทุกคนสามารถเใดแล้นาะสามารถปฏิบัติได้และก,าาละกาาจเอาถึงแม้ว่าเฮาบุรอมีโอกาสหรือว่ามีเวทีในการสแสดงออกหรือการฝึกเฮาฝึกด้วยตัวเองในใดนะเพื่อว่าเายามเวลาไปใส้ตัวจริงใน ในสังคมหรือว่าในเวียกงานหรือว่าในการฝึกอบรมและการเท็ดเวียกมันมันมันจะปรากฏผลได้ดีขึ้นกว่าเกา่าบางครั้งเขาอยู่เฉยๆเขาคิดว่ามันบ่จําเป็นแต่ว่าสําหรับาการค้นหาข้อมูลและการเาหียนแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถึงจะบ่ได้นาใช้กระตสร้างแต่บัตรอดตอนยามใส่ที่ว่าภาษาอังกฤษกะ ค่อนข้างจะสําคัญพบเป็นภาษาสากลทุกประเทศครับคฉะนั้นคลิปวิดีโอในตัวตวไปอาจจะเฮ็ดเป็นหลายระดับซึ่งว่าจะมีระดับต้นระดับกลางและระดับสูงซึ่งจะรวมทั้งเทคนิคทั่วไปจะรวมทั้งคำศัพท์ในทุกระดับและก็จะเลือกหา เลือกสรรหาวิธีสมเทียบวิธีปฏิบัติตัวจริงบวกกับประสบการณ์ที่ที่ได้ที่ได้เรียนมาฉะนั้นจะบันทึกเป็นวิดีโอไว้เพื่อว่า,าให้ลองลอง,ลอ,งออกไปปฏิบัตินะพบกันในวิดีโอคลิปคลิปนาซึ่งจะเริ่มต้นโดยคลิป ep 7 EP8 เนาะว่าโดยการเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษโดยตนตนเอง